Da sitter jeg baki.
Ja.
Koser meg.
Ja, dere er sultne nå vel?
Er den sulten i jula? Nei. Syns jeg ikke gjør noe om den spiser.
Nei. Nei, det
Men dere er sultne som har venta på oss.
Ja, eller altså, jeg spiste før jeg dro. Så jeg har ikke spist sånn veldig mye, men
Nei.
Nei. Det
Nei ja. Men jeg er at lenge til jula ennå.
Å ja, ja, ja.
Så det er
วันมา
Yes da.
ขึ้นไปเลยจ้ะทีนี้อาหารกลางวันก็มีหลากหลายนะนี่เห็นไหมพี่สาวของแฟนแม่โชคเป็นคนว้าวจัดการหมดเลยนะเนี่ยก็มีหลากหลายเป็นอาหารกลางวันที่ง่ายๆเนาะเขาก็วางๆแล้วก็เราก็หยิบเอาเอง ตักใครตักมันไม่มีการไปวางไว้จึกตรงข้างหน้านะเขาก็จะวางไว้แล้วเราก็มาเติมกินจานเดียวเติมกินเองนะคะเราชอบจานไหนเราชอบอะไรเราก็มาเลือกกินแล้วก็กินจนอิ่มนะพูดถึงก็บุฟเฟ่ต์นั่นแหละที่นี่เขาก็จะทำง่ายๆเขาจะไม่แบบว่าไม่วุ่นวายเหมือนบ้านเราน่ะใช่ไหมเวลาเขาเลี้ยงเห็นไหมเขาก็ตั้งๆจะมาตักกินเองนะบริการตัวเองว่าง่ายๆซะเนาะว่าง่ายๆคือเชิญรับประทานตักเองแบบบุฟเฟ่ต์บ้านเฮานะคะง่ายไปเลยชอบอะไรก็เอาไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องก็จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ไม่ค่อยติดลบมากอะนะอากาศก็กำลังดีนะคะข้างนอกก็จะเป็นครอบครัวกินกับครอบครัวของแฟนนะคะก็จะมีอาหารเห็นไหมไม่ก็หามันก็คือไข่คั่วอะไรปกติฝรั่งนั่นแหละกินง่ายๆขนมปังแล้วก็อะไรของเขาหลายอย่างอันนี้เรียกอะไรแม่โชคก็ชอบกินนะอันนี้นะแล้วน้ำราดแฟะอันพี่สาวแฟนของแม่โชคเห็นไหมสวยไหมสวย
Ja, nå må du bare ha på deg Nun.
Hengeren full med ved oppe i Østerdalen.
Er litt ribbe òg.
Nei.
Den varmer jo på dagtid.
Så var det da
Det er litt godt, egentlig.
Så tørt ut.
อร่อยไหมคะต้องแบบว่าเราเลือกเอาค่ะเราไม่กินก็ไม่ต้องตักแค่นั้นเองแต่แม่โชคก็กินทุกอย่างของฝรั่งของไทยแม่โชคก็กินหมดเลย <laughs> ผสมนี้กลับมาบ้านนี่ก็ยังหิวอีกแล้วเนี่ย
Hadde stoppa.
เป็นคนยังไงอะ
Da kjørte vi på.
กินบ่อยถึงมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมกินเสร็จเนี่ยก็เหมือนกันเยอะนะแล้วตักหลายน่าจะตักหลายครั้งไม่ก็
Det var nesten sånn at hver gang jeg tok på gassen, så var det liksom sånn.
ประมาณ 3 ครั้งจะอิ่ม ประมาณนั้นนะคะกินจนอิ่มกลับบ้านกินอีกไหมก็ต้องบอกว่ากินอีกนะเพราะว่าแม่โชคแกงหน่อไม้ไว้ที่บ้านแล้ว <laughs> ประมาณ มันไม่สิ้นสุดนะคะ กับข้าวบ้านเราก็ต้องมี แต่กับข้าวบ้านเขาก็เป็นกับข้าวบ้านเขาไม่ใช่ก็จะกินกับข้าวบ้านเขาไปเลย แล้วก็ แม่เขาก็เลี้ยงดี ก็กินแบบง่ายๆกันนะคะ ฝากเล็กๆน้อยๆเนาะพอได้ทำคลิปได้สร้างเงินไปด้วย หรือสร้างตัวตนเหมือนคนดังเขาบ้าง สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีคริสต์มาส